รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการนี้ถ่ายทำขึ้นภายใต้เงื่อนไขการปฏิบัติตามมาตรการควบคุมและป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ตามข้อกำหนดออกตามความในมาตรา เก้า แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด
ชิมไปทั่วโลกอะไรสุดความฝัน
ชิมไปทั่วโลกสนับสนุนโดยไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ แว่นท็อปเจริญ สดจริง สะอาดจริงที่บิ๊กซี
สวัสดีค่ะ ชาวชิมไปทั่วโลกทุกท่าน เราก็มีความอร่อยมาแนะนำคุณนักชิมกันอีกเช่นเคยนะคะ โดยสุดยอดนักหาความอร่อยอย่างลุงอ้วน ร้านจะอร่อยเด็ดแค่ไหนตามลุงอ้วนไปเลยค่ะ
ช่วง ร้านนี้สิเจ๋งสนับสนุนโดย นมสดหนองโพให้เราโตไปด้วยกัน เราเข้าใจทุกปัญหาของสายตาจะตัดแว่นตาต้องมาที่แว่นท็อปเจริญ สดจริง สะอาดจริงที่บิ๊กซี
ตอนนี้เราลงทางด่วนเรียบร้อยแล้วเราจะไปร้านนี้ร้านเนี่ยเขาจะไม่ได้อยู่ในตัวเมืองอยุธยานะแต่อยู่แยกไปนิดนึงไปทางบางปะอินน่ะเอาไปง่ายๆเลยคือที่วัดเชิงเลนร้านเนี่ยเขาจะอยู่ในรั้วเดียวกับวัดเชิงเลนเลยเพราะฉะนั้นใครที่จะมาดื่มที่นี่ดื่มไม่ได้นะเขาไม่ให้ดื่มแอลกอฮอล์ในร้านนี้ด้วยเพราะเป็นบริเวณของวัดครับ นี่ลงก็ถึงร้านแล้วเรามานี่ยังเช้าอยู่ฮะยังไม่สิบเอ็ดโมงเลยคนเลยยังไม่เยอะแต่ถ้าเดี๋ยวเที่ยงคนแน่นนะฮะที่นี่ โอเคตอนนี้เราเข้ามาถึงแล้วลุงจองเอาไว้ฮะเราจองไว้เขาก็จะระบุเราเลยว่าจองกี่ตัวเพราะฉะนั้นมาร้านเนี่ยเน้นเลยนะต้องจองกุ้งล่วงหน้าว่าอาจจะผิดหวังโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปนั่งกันครับไป ลุงสั่งกุ้งไว้สรุปคือห้าตัวบินแนะนำเอากุ้งทำอะไรบ้าง
ก็จะมีสองอย่างที่ขายดีนะคะ จะมีกุ้งเผาแล้วก็กุ้งทอดเกลือค่ะลูกค้า
โอเคเขาบอกว่ามีกุ้งเผากุ้งทอดเกลือตัวเด่นเพราะฉะนั้นลุงจะเอากุ้งเผาสามตัว
ได้ค่ะลูกค้า
กุ้งทอดเกลือสองตัวร้านเนี้ยลุงชอบอย่างเราที่เครื่องแกงเขาเนี่ยเด็ดทำเองหอมกินมาเนี่ยเครื่องแกงที่นี่ถือว่าใช้ได้เลยเขาบอกว่าที่นี่เด็ดเด็ดลุงจะสั่งเด็ดทุกอย่างอร่อยไม่อร่อยไม่รู้กินหมดไม่หมดรู้แต่เด็ดจริงๆที่นี่ก็คือเป็น
แล้วก็
ปลาเนื้ออ่อนทอดกระเทียมฉู่ฉี่ปลาเนื้ออ่อนต้มยำปลาม้า
ห่อหมกปลาช่อน
จะมีเฉพาะเสาร์อาทิตย์อร่อย
ฮะ มีเฉพาะเสาร์อาทิตย์มี นะฮะก้ามกุ้งเอาไปทำอะไรดี
ผัดสายบัว อบวุ้นเส้น ไข่เจียว ข้าวผัดก็ได้
อบวุ้นเส้นโอเคแล้วเดี๋ยวจะสั่งอะไรเพิ่มบอกอีกที สไตล์ลุงรู้อยู่แล้วมาที่ไหนบุกลุยในครัวที่นั่นวันนี้จะขอเข้าไปดูในครัวไปดูว่ากุ้งใหญ่ขนาดไหนเขาเผาวันละกี่ตัวสดขนาดไหนเดี๋ยวผมจะแนะนำเลยคือนี่คือเจ้าของร้านนะคือคุณหนุ่ยเป็นเจ้าของร้านเรือนไทยกุ้งเผาเป็นร้านที่เราบอกเป็นเบอร์ต้นๆของอยุธยาเลยงั้นเดี๋ยวผมจะขออนุญาตดูตั้งแต่เป็นๆจนกำลังเผาอะไรเงี้ยได้นะขออนุญาตเข้าครัว
โอเค ได้ อันนี้กุ้งที่ที่ที่ผมกำลังจะทำให้ที่โต๊ะ
เป็นไซส์กุ้งสามตัวกิโลเนี่ยดิ้นๆอยู่เลย นี่ครับกุ้งแม่น้ำอยุธยา โอเคพอดีเข้ามาเนี่ยกุ้งเขาเพิ่งมาส่งซึ่งมาล่าสุดนะเดี๋ยวช่วยขอดูหน่อยครับว่าเป็นยังไงเนี่ยมากมายมหาศาลจริงๆนะสารพัดเลยกุ้ง
อันนี้เพราะว่าเวลาเขามาส่งเนี่ยเราจะไม่ได้รับทั้งหมดเราจะเทแล้วขอคัดแล้วก็ซื้อในราคาพิเศษ
อ๋อ กุ้งเข้าร้านนี่ตัวคุณหน่วยจะคัดนะฮะคัดความสดคัดทุกอย่างกว่าจะสู่ที่ร้านนั้นได้นะเนี่ยสดๆเลยแล้วก็ทำเองครับบอกแล้วที่เนี่ยดีอย่างนึงคือกล้ามเนี่ยมันจะใหญ่มากเพราะฉะนั้นสามารถเอากล้ามเนี่ยไปทำได้หลายเมนูเลยซึ่งวันนี้ลุงก็เลือกแล้วคือเป็นเมนูอบวุ้นเส้นแล้วก็อีกสองตัวเอาไปทอดเกลือตอนนี้วุ่นวายมากฮะยังไม่เที่ยงคนเยอะอันนี้ก็คือเมนูที่จะไปเผานะสดๆเลยสดกว่านี้ก็ไม่มีแล้ว มันเยิ้มๆสุดยอดเลยติดดูครับ โอเคคุณหนุ่ยอยากจะทราบว่าวันหนึ่งเนี่ยขายกี่ตัวกี่โล
วันเสาร์ที่นี่ก็จะเยอะหน่อยเสาร์ที่นี้ใช้อยู่ประมาณพันสองร้อยตัว
เสาร์อาทิตย์ขายวันละ หนึ่งพันสองร้อย ตัวนะสำหรับร้านเรือนไทยกุ้งเผาที่นี่
ช่วงนี้นะช่วงนี้นะ
ครับเฉพาะช่วงนี้นะโควิด
สถานการณ์ด้วยมันอาจจะมีสวิงนิดหน่อย
สถานการณ์ เฉลี่ยว่าเสาร์อาทิตย์ในวันละพันสองร้อยตัวถือว่าเด็ดไหมล่ะนะฮะคุณหนุ่ยเจ้าของร้านจะทำกุ้งทอดเกลืออย่างที่เห็นนี่ครับอันนี้เป็นกุ้งทอดเกลือเนี่ยอันนี้กุ้งทอดเกลือที่นี่นะบอกเลยนะเป็นทีเด็ดอีกเมนูหนึ่งซึ่งวันนี้ต้องขอบคุณมากคุณหนุ่ยลงมือทำเองเลยนี่เลยเฉพาะร้านนี้นะนี่คือกุ้งทอดเกลือที่ว่าสดขนาดไหนดูแล้วกันละฮะ ทั้งหมดทั้งปวงก็จะบอกว่าคือต้องของสดอย่างเดียวนะฮะที่กินมาแล้วเด้งดึงดังความหอมของเนื้อกุ้งความหอมของของมันกุ้งเออมันจะออกมาอยู่ในจานนี้อร่อยเด็ดเลยแล้วเดี๋ยวไปราดจากข้าวเรียกว่าสุดยอดครับของร้านนี้ไปโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปนั่งกินข้างในครับ
ชิมไปทั่วโลก ชิมไปทั่วโลก ช่วงอร่อยล้นจอ
ตอนนี้อาหารมาครบแล้วประเดิมเลยเนี่ยตัวนี้มันเยิ้มๆนี่คือกุ้งเผาแบบว่าทึ่งไปออกมาจากเตาที่เห็นตะกี้เนี่ยมันจะมีความสดความหอมกินแบบง่ายฮะอย่างลุงเนี่ยชอบเอามันมาเนี่ย เป็นมันกุ้งใส่นี่เลย แล้วก็ขอเป็นคลุกกับข้าวนะฮะ ลุงเป็นคนกินง่ายอยู่ง่ายอ่ะมันกุ้งหน่อยข้าวสวยนิดนึงอร่อยแล้ว บอกเลยว่าหอมหอมหอมมากๆสำหรับเมนูนี้มันเป็นเมนูที่กินง่ายนะธรรมชาติจริงๆถ้ามาอยุธยาบอกเลยอย่าพลาดกินได้เรื่อยๆมันต้องแบบเต็มปากเต็มคำลองดูตามมากินอย่างเงี้ยลุง confirm ว่าอร่อยนี่เรากินมันไปเรียบร้อยนะตอนนี้เราก็กินเนื้อกันบ้างว่ามันเด้งขนาดไหนนะครับบอกแล้วเนี่ย กุ้งนี่ไซส์ใหญ่มากเลยนะอันนี้เป็นความเด้งของเนื้อกุ้ง เต็มปากเต็มคำเนื้อนี่เด้งเลยอร่อยจริงๆ แล้วก็มาดูจานต่อไปกุ้งล็อตตะกี้ที่ลุงสั่งไว้แต่อันนี้ลุงให้เขาไปทอดเกลือ อันนี้ไปทอดนะกุ้งทอดเกลือ ขออนุญาตง่ายๆเลย มันมีความเด้งหอมนุ่มกว่าแต่ความสดนี่มีเหมือนเดิมทุกอย่างเลยฮะแล้วอีกอย่างคอเลสเตอรอลจะมาเต็มๆ อย่างร้านเรือนไทยเนี่ยนะมันเป็นร้านบ้านๆอย่างสมัยก่อนมาเนี่ยมันจะที่นั่งส่วนนี้ก็จะไม่มีมีตรงนั้นนิดนึงแล้วก็มีในเรือที่เอาไปลอยหน่อยนึงแต่เวลาเนี่ยเขาขยายใหญ่โตเลยกว้างจุได้เยอะที่จอดรถก็เยอะและอย่างหนึ่งเป็นร้านอาหารที่ใกล้กรุงเทพแต่ขอย้ำนิดนึงว่าจะมากินที่เนี่ยโทรจองกุ้งไซส์มันก็จะประมาณเนี่ยทั่วๆไปโลหนึ่งพันเจ็ดพันแปดแล้วแต่ตลาดที่จะขึ้นจะลงนะแต่ลุงถือว่าร้านเนี่ยเป็นขวัญใจอีกร้านหนึ่งของลุง อันนี้ก็มาดูเมนูห่อหมกปลาซึ่งเขาบอกว่าเขาทำเฉพาะเสาร์อาทิตย์วันธรรมดาไม่มีนะเมนูห่อหมกเนี่ยมีเฉพาะเสาร์อาทิตย์ครับ ขอกินเปล่าๆเลย ไม่เผ็ดนะถือว่ารสอ่อนกลมกล่อมเรื่องห่อหมกนี่ลุงก็ไม่เข้าใจนะสมัยเด็กๆนะส่วนมากนะถ้าเจอห่อหมกใบยอนี่ส่วนมากจะเขี่ยทิ้งเลยแต่พอมาถึงวัยหนึ่งอย่างเงี้ยกลับชอบแล้วดูว่ามันอร่อยเป็นใบยอในห่อหมกถือว่าโอเคนะแต่บอกแล้วตอนเด็กๆนี่เขี่ยทิ้งเลยกินไม่ได้ขมอันนี้คือก้ามกุ้งที่ตะกี้เราสั่งไปเผาสั่งไปทอดเกลือแล้วเราก็เอาก้ามเนี่ยนะฮะมาทำเป็นอบวุ้นเส้นอีกเมนูหนึ่งก็เป็นกุ้งอบวุ้นเส้นนะโดยใช้ก้ามกุ้งของกุ้งตัวตะกี้แหละ อันนี้ไม่ต้องจิ้ม ลงตัวนะลุงว่าเป็นร้านต่างจังหวัดก็จริงเป็นเมนูอันนี้เป็นเหมือนเหมือนเมนูอาหารจีนก็จริงนะแต่ว่ารสชาติออกมานี่ไม่เลวนะอร่อยความกลมกล่อมของวุ้นเส้นถือว่าใช้ได้เลยนะไม่ไม่ไม่แพ้ร้านดังๆอ่ะต่อไปก็เป็นต้มยำอันนี้เป็นต้มยำปลาม้านะเอามาสดให้ชุ่มคอชื่นใจกันหน่อย ต้มยำตอนนี้ตาสว่างเลย ปลาเนื้ออ่อนถ้ามาทอดแบบนี้กินได้ทั้งตัวกินได้ทั้งกระดูกถือว่าเด็ดของร้านนี้ครับ ไม่พลาดจะมาเจอเจ๊ป้อมได้ที่นี่ทุกวันนะ
ชิมไปทั่วโลก